สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพักทานข้าวเที่ยงนะครับ บรรยากาศเถียงนาน้อยนะครับ แต่ดูแล้วมันไม่ใช่เถียงนาน้อยแล้ว เพราะว่าเถียงใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ วันนี้ก็มานะครับ ส่งเสริมปลูกมะเขือเทศนะครับ มาจ่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะลงมือปลูกนะครับ ก็พี่ชมพูนะครับ ก็ใจดีมากๆเลยนะครับ ก็ต้มไก่สู่กินเนาะ ภาษาบ้านเฮาเนาะ ไก่ดำได้นี่นะ โอ้ ไก่ดำได้เรียวเนาะ
แม่น ไก่ดำภูพาน
ไก่ดำภูพานนะครับ แซ่บอยู่บ่เรียว
แซ่บครับ
เส้นเลือดโอตีนมันคือดำคักแท้เบิ่งเนาะ เนาะ ดำเนาะ โอ้ ไก่ดำภูพานนะครับ แซ่บขนาดเลย เดี๋ยวจะมื้อให้เรียวพาไปกินก้อยปลาได้เนาะ
ก้อยปลา
แจ่วนะครับ ถ้าเผ็ดไม่พอนะครับท่านผู้ชม พี่ชมพูจัดให้เลยนะครับ ปลูกเองนะครับ พริกกะเหรี่ยงเม็ดโตนะครับ ภาษาบ้านเฮาว่าพริกเขือเนาะ พี่ชมพูเนาะ
พริกเขือ
พริกเขือได้เนี่ย ครับ อร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ แซ่บ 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 แซ่บอีหลี เขาว่าคนนั้นกินก้นมันนี่ คนย้านเมียบ่ พี่ชมพู
โอ้ย
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่
ไก่ดำภูพานนะครับท่านผู้ชม อร่อยมากๆเลยครับ เนื้อดำๆนะครับนี่ ไก่ดำภูพานนะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็อบไก่บ้าน วันนี้มากินต้มไก่ใส่ใบหม่อนนะครับ ไก่ดำภูพาน น้ำพริกเผ็ดๆนะครับ แล้วก็มี ถ้าเผ็ดไม่พอก็มีพริกกะเหรี่ยงนะครับ พี่ชมพูก็ปลูกตามคันแทนานะครับ ปลูกตามคันแทนาเลยนะครับ อันนี้ใบหม่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใบหม่อนเด้อ นี่พี่น้องเด้อ นี่หม่อนก็ปลูกเองเด้อ ครับผม ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ กดติดตามชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ